ภายในวันนั้นวันเดียวนะครับ หุ้น Tesla เนี่ยก็ปรับตัวลงในระหว่างวันเนี่ยเกือบๆ 14%
อืม
เราพูดเรื่องการลดดอกเบี้ยของ2 region เนาะยุโรปกับอินเดีย
ครับ
มันลดเหมือนกันแต่
อา
implication มันต่างกันนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Insider Edge รายการที่จะพาผู้ชมทุกท่าน มุ่งสู่อนาคตการลงทุนอย่างมั่งคั่ง โดยเรานะครับผมพบกันทุกเช้าวันจันทร์ จะมาอัปเดตสถานการณ์การลงทุนและที่สำคัญไปกว่านั้นครับผม เราจะมีมุมมองคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญจากทีม CIO Office K WEALTH ธนาคารกสิกรไทยครับ โดยมีผมวริศธรหรือไตเติ้ล Senior Investment Strategist ทำหน้าที่ดำเนินรายการครับ และด้านขวาของผมครับ
ผมนาทีครับ Chief Investment Strategist ครับ
และด้านซ้ายของผมครับ
ผมพัฒน์ณัฐพัฒน์ Assistant Head of Investment Strategist ครับ
สวัสดีครับพี่นาที สวัสดีครับพี่พัฒน์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เป็นรายการใหม่แกะกล่องนะครับผมจากกสิกรก็โดยเราอย่างที่ผมแจ้งไปเราเจอกันทุกเช้าวันจันทร์นะเพื่อให้คุณเนี่ยเริ่มต้นสัปดาห์อย่างมั่นใจ
ครับ
ซึ่งวีคนี้พี่พัฒน์พี่นาทีผมเตรียมมา3เรื่องด้วยกันที่เราจะมาคุยแล้วก็มาตบท้ายด้วย คำแนะนำการลงทุนเนาะพี่
มีเรื่องอะไรบ้างครับเติ้ล
ก็เรื่องแรกครับพี่เป็น เรื่อง Talk of the Town ของวีคที่แล้วเลยก็คือการทะเลาะกันระหว่างคุณทรัมป์แล้วก็คุณอีลอน
กับอีลอนอ๋อโอเคครับ
เนาะ วีคที่แล้วเนี่ยเทสลาวันเดียวนะพี่ลบไป
ราคาร่วง
14% ซึ่ง
น่าสนใจครับ
พอลบไปเนี่ยมันมีผลต่อพวกดัชนี หุ้นสหรัฐอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เนาะเรื่องที่2กับเรื่องที่3ครับพี่พัฒน์ เป็นเรื่องการลดดอกเบี้ยครับพี่พัฒน์วีคที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวีคที่ธนาคารกลางหลายประเทศอย่างเช่นที่เราจะมาพูดกันเนี่ยเรื่องที่2ก็คือฝั่ง
ครับ
ECB ยุโรปลดดอกเบี้ยแล้วเรื่องที่3เนี่ยก็คือธนาคารกลางอินเดียเนาะที่มีการลดดอกเบี้ยไปนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันว่าหุ้นของประเทศเหล่านั้นเนี่ยยังน่าสนใจลงทุนหรือเปล่าครับแต่ก่อนอื่นครับพี่ผมอยากพามา ดู ผลตอบแทน recap ตลาด ให้ผู้ชมเราเนี่ยอยู่On the same page ก็คือว่าอยู่
อืม
stand เดียวกับเราก่อนนะครับพี่ก็คือ อันดับแรกเนี่ยผมพามาดูดัชนีหุ้นและแยกรายประเทศนะพี่นาที ด้านซ้ายเนี่ยเป็น one week ที่ผ่านมานะครับก็คือจันทร์ถึงศุกร์ที่แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวที่นำมาเป็นอันดับหนึ่งเลยเนี่ยก็คือฝั่งของเกาหลีครับพี่
อืม
เกาหลีเนี่ย วีคที่ผ่านมาเนี่ยมีการเลือกตั้งกันไปแล้วก็ได้ประธานาธิบดีคนใหม่
คนใหม่แล้วอืมครับ
เนาะพี่ คุณอีแจมยองครับ จากพรรค Democratic Party ซึ่งวีคที่แล้วเนี่ยเกาหลีเนี่ยบวก 4% กว่าๆเนี่ยพี่พัฒน์ถ้าเราไปย้อนดูแล้วเนี่ย เป็นflow เข้าซื้อของต่างชาติเนี่ยถือว่ามากที่สุดเลยนะพี่นับตั้งแต่ปี 2024 เดือนมีนาคมซึ่งก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
ใช่ เพราะว่า ถ้าเราจำได้ช่วงไตรมาสสุดท้าย
อืม
ไตรมาส1ปีนี้ ไตรมาสสุดท้ายปีที่แล้วเนี่ย
อืม
หุ้นเกาหลีโดนกดดันหนักมาก
มีความวุ่นวายทางการเมืองค่อนข้างเยอะเลยนะข่าวออกมาใช่
ใช่เรียกว่าโฟฝรั่งออกไปเยอะ
ใช่ครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเริ่มกลับมาแล้วก็เป็นถ้าสมมติเราดูกัน year to date ก็คือตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเกาหลีก็เป็นประมาณอันดับ 2 เลยนะ อาจจะรองจากฝั่งของ H share ที่ทำ performance ได้นะครับอันดับเรื่องที่2พี่นาทีเรามาโยกมาดูตลาดตราสารหนี้กันบ้าง
ครับ
ตลาดตราสารหนี้เนี่ยฝั่งของตัวสหรัฐเนี่ย ตัวกราฟตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นการเคลื่อนไหว yield ทั้ง 2 ปีและ 10 ปีที่ผมไฮไลท์ไว้นะพี่
ครับ
ขึ้นมาประมาณ 10 กว่า basis point ประมาณ 0.1 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเขาขึ้นมาแค่วันศุกร์นะพี่นาที
อืม
วันศุกร์เนี่ยมีเรื่องของ unemployment rate ที่ออกมาค่อนข้างตัวเลขเนี่ยแข็งแกร่งครับพี่ตัวเลขสหรัฐแข็งแกร่งก็คนก็คาดคิดว่าเฟดเนี่ยเฮ้ย
อืม
เดือนจูนเนี่ยยังไม่ลดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ยังไม่อยากลด ครับ
yield ก็เลยปรับขึ้น 10 basis point วันเดียวนะครับก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่ ส่วนสุดท้ายครับพี่พัฒน์ก็เป็นฝั่งของออยบ้างเป็นอันนี้เป็นหน้าของผลตอบแทน เป็นสินทรัพย์ทั่วโลกฝั่งของน้ำมันเนี่ยวิธีมันปรับตัวขึ้นได้ดีนะสาเหตุเนี่ยก็มาจากหลายเรื่อง เรื่องแรกเนี่ยก็คือการที่ฝั่งของรัสเซียมีการโจมตีกับยูเครนที่เขามียังไม่จบกันเนาะพี่ก็ส่งผลให้น้ำมันเนี่ยบวกขึ้นได้เรื่องที่2ก็คือพอตัวเลขสหรัฐออกมาดีเนี่ยก็คนก็คิดว่า demand เนี่ยยังแข็งแกร่งอยู่นะครับก็ ครับ
แต่สำหรับปีนี้ทั้งปีทองก็ยังน่าสนใจอยู่เนาะ
ใช่สำหรับปีนี้ทั้งปีเนี่ย
ยังบวกอยู่ 26% ครับ
น้ำมันก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่เรียกว่า perform ได้แย่ที่สุดอยู่เนาะพี่ครับก็
อืมอืม
ลำดับถัดไปครับพี่เรามาเข้าเรื่องหัวข้อ Hot Issue ที่เราเตรียมเอาไว้วันนี้ดีกว่า เรื่องแรกครับพี่ก็คือเรื่องของคุณทรัมป์กับอีลอน
ครับ
คือคุณทรัมป์กับอีลอนเนี่ยเดี๋ยวผมเท้าความให้นิดนึงก่อนที่พี่จะเริ่มว่าเขาไปทะเลาะกันได้ไงเนาะคุณทรัมป์กับคุณอีลอนเนี่ยตอนหาเสียงเนี่ยตอนคุณทรัมป์หาเสียงเนี่ยคุณอีลอนเขาช่วย
อืม
คุณทรัมป์ในการหาเสียงมีการบริจาคเงินด้วยพี่นาทีแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ได้รับการแต่งตั้งจากคุณทรัมป์ให้เป็นแบบ
ครับ
ให้มาคุมกระทรวงดอชด้วยเสร็จปุ๊บแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่นาทีเขาดูรักกันมากเลยทำไมอยู่ดีเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรครับพี่
อา ก็อย่างที่ไตเติ้ลเล่าไปเมื่อสักครู่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องเรียนว่าทั้งสองคนเนี่ยเราเรียกว่าเป็นพันธมิตรกันนะครับช่วงก่อนที่คุณทรัมป์เนี่ยจะได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีเนี่ย อีลอนเนี่ยก็สนับสนุนหลายๆด้านเหมือนกัน
อืม
พอหลังจากที่คุณทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดีปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับคุณทรัมป์ก็ต้องตอบ หรือให้ reward กับคุณอีลอนนะครับแต่พอมาช่วงหลังๆมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันมีการขัดแย้งกันนะครับจุดแตกหักเนี่ยมันเริ่มมาจากตอนที่ว่าคุณทรัมป์เนี่ยนำเสนอเรื่อง
อ่า ครับ
One Big Beautiful Bill นะครับ
คืออะไรครับพี่นาที
รายละเอียดเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่าให้ฟังถัดไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น
วัน โอเค ได้ครับ โอเคก็คือจุดเริ่มนี้ก็คือวันตอนคุณทรัมป์ประกาศเรื่อง One Big Beautiful Bill
ใช่ ใช่ หลักๆก็คือว่ามันเป็นลักษณะของการที่ว่าจะออกแคมเปญกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะครับ
อ่า
ซึ่งคุณอีลอนเนี่ยไม่พอใจกับตัวร่างกฎหมายอันนี้สาเหตุก็คืออย่างนี้ครับคือคุณอีลอนเนี่ยไป ให้ คำนิยามหรือว่าไปให้มุมมองกับตลาดว่าเฮ้ยไอตัวร่างกฎหมายนี้เนี่ยมันจะเป็นการก่อหนี้ครั้งใหญ่ แล้วมันไม่มีประสิทธิภาพ
ครับ
แต่จริงๆเนี่ยถ้าเราไปดูไส้ในกันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าไอตัวบิลตัวนี้นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมันไปเอฟเฟกกับธุรกิจของอีลอนนะครับนั่นก็คือธุรกิจพลังงานสะอาดแล้วพลังงานสะอาดแล้วก็รถ EV ด้วย
คือเขาทำเทสลาอยู่นี่แหละ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้น
เหมือนมี conflict of interest ไหมพี่นาที
ถูกต้องครับก็คือว่าเหมือนกับว่าทางสหรัฐเนี่ยอาจจะไปลดในเรื่องของค่าสนับสนุนหรือว่าแนวโน้มในเรื่องของการ พยุงเรื่องธุรกิจรถ EV ของอีลอนนะครับซึ่งอีลอนเองก็คงจะเสียผลประโยชน์ตรงนี้เนี่ย
ครับ
ก็ออกจะมา blame ตลอด
อืม
นะครับคราวนี้ทางคุณทรัมป์เองก็ไม่พอใจด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอีลอนเนี่ยก็ไปทวิตไปอะไรต่างๆเพื่อที่จะเรียกร้องให้คุณทรัมป์เนี่ยออกจากตำแหน่งนะครับแล้วก็แทนที่ด้วยรองประธานาธิบดีนะครับซึ่งคุณทรัมป์เองก็ไม่พอใจแน่นอนใช่ครับ
อืม คุณเจดีแวนซ์เนาะ
ตอนนี้เนี่ยคุณทรัมป์เองก็ไปกล่าวหาว่าอีลอนเนี่ยอาจจะเป็นคนเสียสตินะครับแล้วก็ขู่ด้วย
<chuckles> ด่าเขาด่ากันรุนแรงอยู่นะพี่
ใช่ครับ แล้วก็ขู่ด้วยว่า
ทวิตกันไปทวิตกันมา
จะยกเลิกสัญญาหรือว่าทำธุรกิจอะไรต่างๆระหว่างรัฐบาลกับกลุ่ม ธุรกิจของอีลอนทั้งหมด SpaceX Tesla นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตลาดตกใจมากนะครับภายในวันนั้นวันเดียวนะครับ
อืม
หุ้น Tesla เนี่ยก็ปรับตัวลงในระหว่างวันเนี่ยเกือบๆ 14% นะครับมูลค่าตลาดหรือ
อืม
Market Cap เนี่ยหายไปประมาณ 1.5 แสนล้านดอลลาร์เยอะนะครับ 1.5 แสนล้านดอลลาร์นะครับ
ในวันเดียวใช่ไหมพี่นาที
ในวันเดียว คราวนี้ผมก็อยากจะ ไปดูในเรื่องของรายละเอียดนะครับว่าไอ้ตัว
อ่า พี่นาทีเกริ่นไว้
One Big Beautiful Bill Act เนี่ยมันคืออะไรนะครับจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับถ้าเราพูดกันง่ายๆเนี่ยก็คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะครับเป็นการรวบรวมนะครับมาตรการต่างๆเนี่ยให้มาอยู่ในร่างกฎหมายฉบับเดียวเพื่อจะได้ดำเนินการได้โดยง่ายนะครับโดยหลักของทั้งหมดเนี่ยเราต้องเท้าความไปเกี่ยวกับเรื่องของที่คุณทรัมป์เนี่ยเคยวางแผนไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อ่า
American First ทำไงให้อเมริกาเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวร่างกฎหมายนี้เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยหลักๆที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันประเทศนะครับเรื่องของการสนับสนุนให้มีการจ้างงานในประเทศมากขึ้นลดการพึ่งพาการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศนะครับสิ่งต่างเหล่านี้มันจะอยู่ในตัวบิลชุดนี้ซึ่งมันเป็น
ครับ อืม
ขนาดใหญ่มากๆนะครับมองกันไว้อยู่ที่ประมาณ5ล้านล้านดอลลาร์
อืม
นะครับซึ่งก็เลยเป็นเหตุของคุณมาร์คนะครับที่บอกว่า เฮ้ยการกู้แบบนี้เนี่ยถ้ามันทำไม่สำเร็จเนี่ยมันจะเป็นภาระหนี้ครั้งใหญ่ค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับคราวนี้เรามาดูกันครับว่า ประเมินกันนะครับว่าไอ้ตัว One Big Beautiful Bill Act นี้เนี่ยมันจะมีคนที่ได้ประโยชน์กับคนที่เสียประโยชน์ยังไงอันนี้ผมสรุปเป็นคร่าวๆก่อนนะครับก็คือมีตารางอย่างที่เห็นเนี่ยคือสีเขียว
อ่ะ ครับ ด้านซ้ายนี่จะเป็นฝั่งที่ได้ประโยชน์นะพี่ส่วนด้านขวาก็เป็นเสียประโยชน์ซึ่ง
คนที่ได้ประโยชน์ใช่ครับแล้วก็ด้านสีแดงเสียประโยชน์
ผมดูเร็วๆอย่างนี้แล้วเนี่ยฝั่งของคุณอีลอนเนี่ยอยู่ฝั่งขวานะพี่
ใช่ใช่ใช่
ค่อนข้างชัดนะอ่ะเดี๋ยวพี่นาทีไล่เรียงให้หน่อย
ใช่ครับ อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่าธุรกิจที่ได้ประโยชน์เนี่ยแน่นอนเลยก็ต้องเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทที่ทำผลิตอาวุธหรือในเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องบิน
อืม
เรือรบอะไรต่างๆนะครับคนที่เสียประโยชน์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องประกันสุขภาพเพราะว่าไอ้ตัวค่าใช้จ่ายด้านประกันสุขภาพนี้เนี่ยทางคุณทรัมป์มองว่ามันสูงเกินไปนะครับคนที่ได้ประโยชน์อีกอันหนึ่งครับอุตสาหกรรมพลังงานแบบดั้งเดิมคือหรือฟอสซิลนะครับเพราะว่าคุณทรัมป์เนี่ยไม่เชื่อเรื่องClean Energy หรือเรื่องโลกร้อนสักเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็ในทางกลับกันคนที่เสียประโยชน์เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มพลังงานสะอาดแล้วก็รวมไปถึง EV car
อืม
ของคุณอีลอนด้วยเช่นกันนะครับ อย่างที่เรียนไปนะครับว่าจะมีแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะครับเราก็จะโฟกัสไปที่กลุ่มธุรกิจการสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางท่าเรือสนามบินต่างๆนะครับแล้วก็คนที่เสียประโยชน์เนี่ยก็คือบริษัทต่างๆที่มีการนำเข้าสินค้าจากต่างชาติเพราะว่าเราจะลดการพึ่งพาจากต่างชาติมากขึ้นนะครับสุดท้ายอันนี้ที่เป็นคนที่เขาคุยกันมากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องการเก็บภาษีนะครับคุณทรัมป์ค่อนข้างจะโปรหรือว่าให้ประโยชน์กับผู้มีรายได้สูงหรือในหนึ่งก็คือว่าจะเสียภาษีที่น้อยลงในทางกลับกันครับ ผู้มีรายได้น้อยเนี่ยจะต้องแบกรับภาษีที่มากขึ้นด้วยเช่นกัน
ครับพี่
มีการประเมินกันนะครับว่าสหรัฐเนี่ยจะขาดดุลเนี่ยราวประมาณ 2.4 ล้านล้านดอลลาร์นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างมาก
อืม ค่อนข้างมาก
ในปี 2034 เลยเช่นกัน
ครับพี่คือเพราะฉะนั้นผมสรุปสั้นๆก็คือว่าจุดเริ่มต้นมันก็มาจากการที่คุณทรัมป์เนี่ยเขาก็ออกตัวกฎหมายออกมาตรการที่ความจริงมันก็ขัดแย้งผลประโยชน์กับทางคุณอีลอนแหละเนาะ
ส่วนหนึ่งครับ
ครับครับทีนี้เฮ้ยพอมันเกิดความที่เป็น policy risk อะไรเงี้ยพี่พัดคือหมายถึงว่าเฮ้ย ออกกฎหมายมามีการขัดแย้งกันอะไรอย่างเงี้ยตลาดก็เลยกังวลว่าเฮ้ยพวกบริษัทต่างๆอย่างเช่น Tesla กลุ่มพลังงานสะอาดหรือแม้แต่พวกบริษัทที่ต้องพึ่งพิงพวก การอนุมัติจากภาครัฐอะไรอย่างเงี้ยของบริษัทพวกสหรัฐพวกเนี้ยจะตกอยู่ในภาวะที่น่ากังวลหรือเปล่าพี่พัด
การตอบเนี่ยขอแบ่งเป็น2เรื่องเรื่องแรกเป็นการทะเลาะระหว่างบุคคล
อ่า
เรื่องที่2เนี่ยเป็นตัวบริษัท
ครับ
ไอการทะเลาะระหว่างบุคคลเนี่ยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทรัมป์ทะเลาะกับนักธุรกิจระดับโลก
อ่า <chuckles> เขาก็เป็นนักธุรกิจคนหนึ่งเหมือนกัน
คืออาจารย์ทรัมป์เนี่ยตอนเขาเข้ามาในรอบที่1เนี่ย
<chuckles> ครับ
เขาก็มีปัญหาเหมือนกันตอนนั้นมีปัญหากับเจฟเบซอส
อ่า อ่า
เพราะว่าเจฟเบซอสเนี่ยไปถือหุ้นในวอชิงตันโพสต์
ครับ
ซึ่งก็ชอบเขียนข่าวในเชิงที่
อา
Negative
ทรัมป์อาจจะไม่ถูกใจมากนักก็เห็นว่าตอนนั้นก็มีปัญหากันหนักมากเลยแต่ว่าหุ้นเมซอนเนี่ยก็ขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อ่า ครับ สุดท้ายตอนนี้ก็คือโอ้ก็ขึ้นไปเรื่อยๆถ้าใครถือตั้งแต่ตอนที่คุณทรัมป์ภาคแรกเนาะตอนนี้ก็รวยกันไปแล้ว
เนาะ ใช่ เพราะฉะนั้นการมีปัญหาเนี่ยอย่างแรกพี่มองว่ามันเป็นปัญหาระหว่างคนกับคน
ส่วนบุคคลโอเค
ใช่ส่วนถ้ามาดูในเชิงบริษัทเนี่ยต้องยอมรับว่าแต่ละประเทศเนี่ยบริษัทไม่ว่าจะเป็นเทคบริษัททำธุรกิจอื่นๆเนี่ยต้อง เกี่ยวโยงกับภาครัฐไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอยู่แล้ว
อ่า อันนี้หนีไม่ได้
นะแต่ว่าข้อดีของสหรัฐเนี่ยคือตลาดมันเสรีที่สุดเทียบกับประเทศอื่นๆก็คือเรียกได้ว่าพึ่งพาน้อยที่สุดถ้าเราดูจีนเนี่ย
ครับ ครับ อ่า
จำ Health Education นะ
อ่าที่เป็นเรื่องการศึกษาที่ว่าแบบไปเรียนพิเศษนู่นนี่นั่นออกมาตรการที
ใช่ รอบเดียว 60% ยุโรปเนี่ยก็จะเห็นว่าพวกบริษัทเทคก็ต้องไปขึ้นศาลในยุโรปเป็นประจำไม่ว่าจะเรื่องcustomer protection
หุ้นรวดเลยใช่ อ่า ครับ
เรื่องมาการกินรวบ market
อืม
ใช่ไหมแต่ตัวสหรัฐเนี่ย เรียกได้ว่าปกติรัฐบาลเขาหรือนโยบายเขาเนี่ยจะ pro ธุรกิจมากกว่า
อา ก็จริง
ถามว่ามันพึ่งพากันยังไงหนึ่งก็คือรัฐบาลสหรัฐเนี่ย
ครับ
funding
อืม
พวก research ไม่ว่าจะเป็นด้าน AI ด้านเทคโนโลยีใหม่ๆให้กับบริษัท tech นี่คือด้านหนึ่ง
ครับ
อีกด้านหนึ่งเนี่ย คือรัฐบาลสหรัฐก็จ้างบริษัท tech พวกนี้แหละ
อืม
เวลาทำโปรเจกต์ต่างๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อา มันก็น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ใช่เพราะฉะนั้นการที่เรามองว่ามีปัญหาส่วนบุคคลแล้วจะลุกลามไปเป็นปัญหาระหว่างบริษัทกับรัฐบาลเนี่ย
เออเนี่ยที่เขากังวลกัน
ค่อนข้างยากเพราะว่าอย่าลืมว่า
อา อืม
อเมริกาเนี่ยจุดเด่นที่สุดเลยที่เขาชนะประเทศอื่นอยู่เนี่ยคือ innovation
ครับ
อืม
เขาไม่มีทางทำลาย innovation ในประเทศตัวเอง
เข้าใจเข้าใจ อืม
เพราะฉะนั้นก็ด้วย2เหตุผลนี้ก็เลยมองว่า มันเป็นปัจจัย sentiment ระยะสั้น
ครับโอเค
ไม่มีผลกระทบ
แล้วโอเคนักลงทุนผู้ชมเริ่มสบายใจแล้ว แต่ว่าคำแนะนำสำหรับคนที่อาจจะมีหุ้นสหรัฐหรือยังไม่ได้มีหุ้นสหรัฐอยู่เนี่ยพี่มองยังไงตอนนี้ครับแนะนำเลย
ก็เดี๋ยวไปดูจากสไลด์หน้าถัดไปก็ต้องบอกว่าตัวสหรัฐเนี่ยโดยรวมเรามีมุมมองเป็นกลางเนาะเพราะว่าหนึ่งคือราคาหุ้นมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะ
ครับ เป็นกลางเนาะ ครับ
2-3 ปีเนาะแต่ว่า มันขึ้นมาจากกลุ่มหุ้นเรียกว่า top 10 หรือถ้าตลาด
ตัวใหญ่ๆ
คุยกันก็คือคุยกันด้วยคำว่า Mag 7
Mag 7เนาะ Magnificent Seven
ใช่
เจ็ดนางฟ้า
ใช่ซึ่งเรายอมรับว่ากำไรมันโตดีแล้วในอนาคตก็ยังโตดีต่อเนื่องแต่ว่าตอนนี้ราคามันเรียกได้ว่า
ครับ
price in เกินไป
อืมอาจจะเริ่มมีแอบติดๆแพงๆหน่อยแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราบอกมุมมองมันกลางต่อสหรัฐเพราะว่าสหรัฐเนี่ย น้ำหนักส่วนใหญ่ก็อยู่ในหุ้นกลุ่มพวกนี้แหละแล้วที่มันขึ้นมาเยอะเนี่ยถ้าเราดูจากกราฟบนจอเนี่ยตัวสีเขียวเนี่ยคือกำไรของปีที่แล้วจะ
ครับ อืม ครับ
อืม
เห็นว่ากำไรของ Top 10 S&P 500เนี่ยมันฉีกจากกำไรของหุ้นที่เหลือค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่โฟมันจะวิ่งเข้าหุ้นกลุ่มพวกนี้
อืม อืม
แต่ว่าปีนี้เนี่ยถ้าเราดูเนี่ยตัวแท่งสีฟ้ามัน catch up ขึ้นมา
อา
แปลว่าถึงแม้
ตัว ตัวที่ไม่ใช่ตัวใหญ่ catch up ขึ้นมาแล้ว
ใช่ ถึงแม้เราจะ neutral หรือว่ามุมมองมันกลางต่อหุ้นกลุ่มสหรัฐโดยรวมเนี่ยเรามองว่าหุ้นที่เหลือเนี่ยอีก 493 ตัวเนี่ย
อา
น่าจะพอ catch up ขึ้นมาได้
คือถ้ามองโดยรวมเนี่ย neutral แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปเนี่ยโอเคมันก็อาจจะพอมี
ใช่
opportunity อยู่เล็กน้อยบ้าง
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าคนอยากลงทุนในหุ้นสหรัฐนะเราไม่แนะนำให้ลงทุนใน S&P 500 หรือ NASDAQ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นหุ้นภาพรวมแต่เราแนะนำให้ไปหา sector ที่พื้นฐานดี และอยู่ในราคาที่เหมาะสม
ครับ
ซึ่งตอนนี้ถ้าเป็น K WEALTH เนี่ยแนะนำอยู่2
อา
sector
sector อะไรครับพี่
ก็คือ Healthcare กับ Infrastructure
ขอสั้นๆเลยพี่ทำไม
ก็ Healthcare เนี่ยแน่นอน Healthcare โดนกดดันมานาน
ครับ
ประมาณ2ปีที่ผ่านมาราคาหุ้นไม่ค่อยไปไหน เพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยถ้าเราจำได้ Healthcare หุ้นนี่พุ่งแซง sector อื่นไปเยอะเลยแต่พอโควิดจบปุ๊บ
อืม อืมใช่
ความน่าสนใจของมันก็ลดลงมา
อา โอเค
แต่ตอนนี้เนี่ยในช่วงที่เศรษฐกิจมีความผันผวนจากนโยบายการค้า มีโอกาสจะชะลอตัวลงเล็กน้อยถึงแม้เราจะไม่มองว่ามันจะเกิด
อืม
recession
ครับ
ตัวหุ้นกลุ่ม defensive อย่าง healthcare เนี่ย
อา
ก็มีโอกาสปรับตัวได้ค่อนข้างดี
โอเค
ส่วน infrastructure โครงสร้างพื้นฐานเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วเรื่อง
ก็
One Big Beautiful Bill
อืม ก็คือเมื่อกี้ที่อยู่ฝั่งเขียวของพี่นาทีเนาะเออ
ใช่ที่ฝั่งเขียวเนี่ยอันนึงอันใหญ่ๆเลยเนี่ยคือการกระตุ้นด้านโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าหุ้นกลุ่มนี้ในสหรัฐเนี่ย น่าจะได้ประโยชน์ไปด้วย
โอเคครบถ้วนเดี๋ยวผมขอสรุปก่อนนะพี่นาทีก่อนที่เราไป
ครับ
ECB กันก็โดยสรุปฝั่งของเรื่องของประเด็นของคุณอีลอนกับคุณทรัมป์เนี่ยก็ถ้าเรามองกันแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ ผลกระทบเนี่ยมันออกไปในเชิงการทะเลาะกันส่วนบุคคลมากกว่าส่วนในเชิงบริษัทภาพใหญ่ที่กระทบเป็นวงกว้างเนี่ยทางเรายังไม่ได้มองว่ามันจะลามไปเนาะ
ใช่
ส่วนคำแนะนำเนี่ยก็ฝั่งหุ้นสหรัฐเรายังคงเป็น neutral อยู่ก็คือมุมมองเป็นกลางส่วนถ้าเราแนะนำอะไรจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ช่วงนี้เราขอเน้นไปที่เป็นฝั่ง defensive ดีกว่าที่ K WEALTH เรามองเนื่องจากว่าสถานการณ์เนี่ยยังไม่แน่นอนหลายเรื่องเศรษฐกิจก็ไม่ได้เติบโตดีมากขนาดนั้นรวมถึง กลุ่มอย่าง infra เนี่ยก็น่าจะได้รับประโยชน์จากอย่าง Act One Big Beautiful ด้วย
ครับ
เนาะโอเคก็เดี๋ยวเรา move ไปที่เรื่อง2ครับพี่
ได้ครับ
เรื่องที่2เนี่ย มีการลดดอกเบี้ยของ ECB ครับพี่
ครับ
ลดใน cycle เนี่ยโหเป็นครั้งที่8 แล้วพี่ลงมาเหลือ
ครั้งที่ 8
2% ECB เขาพูดอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นนี้บ้างไหมครับพี่
ได้ครับ ก็ก่อนอื่นนะครับอยากให้ดูที่มอนิเตอร์ตอนนี้ก่อนนะครับก็คือว่าเราจะเห็นได้ว่าECB เนี่ยได้เริ่มลดดอกเบี้ยมาสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ครั้งที่ล่าสุดเนี่ยเป็นครั้งที่8นะครับแต่ละครั้งเนี่ยลดประมาณ 0.25 เปอร์เซ็นต์นะครับเราจะเห็นได้ว่าค่อยๆลดมาตลอด
อืม ครับ ครับ อืม
นะครับแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยสำหรับ การประชุมรอบนี้นะครับเราต้องมาถอดรหัสนะครับว่า
อืมอืม
สิ่งที่คณะกรรมการเนี่ยได้พูดอะไรออกมาเนี่ยมันสื่อนัยยะออกมากับตลาดยังไงบ้างนะครับอันนี้ผมขออนุญาตแปลเป็นภาษาไทยนะครับเพื่อให้เห็นว่ามันมี3
เขาพูดเนี่ย อืม ครับ
keyword ที่สำคัญสำคัญด้วยกันนะครับประเด็นแรกนะครับรอบนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเอกฉันท์ความหมายคือว่ามีบางท่านเนี่ยอยากจะให้คงไว้ก่อน
อา คงบางท่าน
เพราะว่าอยากให้ลด
ลด
นะครับ
ซึ่งเสียงส่วนฝั่งลดก็ชนะไป
ใช่ครับแต่ว่าคนที่อยากให้คงเนี่ยเพราะว่าเขาอยากจะรอคือเก็บกระสุนไว้ก่อน
อา
ไว้ใช้ตอนที่ว่า Impact ที่มันเกิดจากกรณีของสงครามการค้าเนี่ยมันรุนแรงขึ้นเราจะได้มีเครื่องไม้เครื่องมือในการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ยังโทนว่าเฮ้ยคัดเถอะตัดเถอะแต่ว่าอาจจะเก็บไว้ก่อนนะครับอันนี้คือ
สงครามการค้าเนาะ ครับ อา ก็มีบางท่าน
message แรกนะครับ
มีบางท่าน
message ที่2ครับคือทางประธาน ECB เองก็มองว่าอัตราดอกเบี้ยในระดับนี้เนี่ยมันไม่ได้ต่ำหรือมันไม่ได้ไปกระตุ้นทำให้มันมีอัตราเงินเฟ้อขยับขึ้นมาได้
อืม
โดยปกติเนี่ยเราจะคุ้นกันว่าเมื่อดอกเบี้ยต่ำๆเนี่ยมันจะเร่งให้คนเนี่ยจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะครับแต่เขามองว่าอัตราดอกเบี้ยระดับนี้เนี่ย
ครับ อ๋อ
มันโอเคกับภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน
เข้าใจครับ
ก็คือมันไม่ได้ร้อนเกินไปแล้วมันก็ไม่ได้เย็นเกินไปมันอยู่ในระดับที่พอดี นะครับสุดท้าย
อืม
อันนี้เนี่ยซึ่งมันจะไปล้อกับทางฝั่งอินเดียด้วยเช่นกันคือเขาจะเปลี่ยนคำแล้วครับเปลี่ยนคำว่า เฮ้ย policy ตอนนี้เนี่ยมองอยู่ในช่วงเป็น neutral จากเดิมเนี่ย
Neutral มาอีกแล้วนะพี่
จากเดิมเนี่ยเป็น accommodative ก็คือ
Accommodative คือ
คอยสนับสนุนช่วยเหลือภาคธุรกิจ
ก็คือโทนจะลดแหละ accommodative
ใช่ใช่
แต่พอ neutral ก็คืออาจจะคงมากขึ้น
ใช่ใช่เพราะฉะนั้น key message ที่ผมเล่ามาเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือมันถอดมาได้คำว่า อาจจะลดได้ แต่เริ่มจะสิ้นสุดจากดอกเบี้ยขาลงแล้วนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้ทาง ECB เองเนี่ยสื่อสัญญาณกับตลาดมาตลอดต่อเนื่องว่าเขาลดลดลดมาแล้วลดมา 8 ครั้งนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มเปลี่ยน mood and tone แล้วครับ
งั้นผมถามตรงประเด็นเลยดีกว่าพี่นาที K WEALTH มองไงครับพี่ครั้งหน้าลดไม่ลด
K WEALTH มองว่าอาจจะมีโอกาสลดได้อีกหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่า
อีกหนึ่งครั้ง
เราจะหยุดในเดือน 7 นี้ก่อนรอบเดือน 7
อาจจะมี pause แล้วค่อยลด
ใช่ ใช่แล้วก็ไปลดอีกทีเนี้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มองว่าน่าจะลดได้อีกครั้งหนึ่ง
อืม โอเค
นะครับ
ได้ครับ
ซึ่งทาง ECB เองเนี่ยก็มีการ project นะครับ มันเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วล่ะว่า
อืม
เวลารอบการประชุมแต่ละรอบนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของ
เรามีการประกาศตัวเลขคาดการณ์ต่างๆออกมานะพี่
ใช่ ซึ่งเราจะเห็นได้จากมอนิเตอร์ตอนนี้นะครับก็คือว่าไม่ว่าจะเป็น
ครับ
GDP growth headline CPI หรือ core CPI นี้เนี่ย มันมีการ project ที่ค่อนข้างจะปรับตัวลดลงจากรอบการประชุมเดือน
อืม
มีนาคมปี 2025
ครับ
มันก็สนับสนุนยังสนับสนุนเรื่องของแนวทางการลดดอกเบี้ยต่อ
ที่ว่าเขาน่าจะลดดอกเบี้ยถ้าดูจากกราฟเร็วๆก็คือ
ใช่ครับ
CPI ก็ลงมาคาดการณ์ว่าจะลงมาอยู่ที่ระดับ 2% เนาะส่วน
ใช่ครับ
growth ก็ไม่ได้โตเติบโตได้ดีมากขนาดนั้นเนาะ
ใช่ครับ
โอเค เออทีนี้ถามพี่พัฒน์บ้างเอาแบบฟันธงให้หน่อยเลยพี่ ฟันธงมาเลยว่าเฮ้ยแล้วมุมมองหุ้นยุโรปเราอะเป็นยังไงชอบอยู่ไหม
มุมมองหุ้นยุโรปตอนนี้เราเป็นกลาง
เป็นกลางครับผม
คือ หุ้นยุโรปเนี่ยข้อดีมันคือ
ข้อดีคืออะไรพี่
เศรษฐกิจได้รับมีโอกาสได้รับแรงสนับสนุนจากนโยบายกระตุ้นที่เยอรมันออกมาช่วงต้นปี
อ่ะ ภาคการคลัง
ภาคการคลัง
ฝั่ง fiscal เยอรมันประกาศออกมาเยอะมากเลย
ใช่แล้วก็ตัวกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยไตรมาสหนึ่งออกมาค่อนข้างดีคือเรียกได้ว่าออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาด
อ่าฮะ สูงกว่าที่ตลาดคาดครับ
ใช่แต่ว่า สองเหตุผลเนี่ย
ข้อเสียก็ยังมีถูกต้องไหมพี่
มันไม่ได้ทำให้เรา positive เพราะว่ามันมีเหตุผลหนึ่งที่เรา concern
ครับ
ก็คือเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยมีโอกาสโดน tariff มากกว่าเพื่อนๆ
อา
ถามว่าทำไมเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยพี่ใหญ่มีไม่กี่ประเทศเยอรมันฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์3ประเทศนี้เนี่ย
เยอรมัน
โครงสร้างเศรษฐกิจเขาเนี่ยพึ่งพาภาคการผลิตและส่งออกค่อนข้างเยอะ
การส่ง อืม
ซึ่งประมาณ 40% ทำให้
ครับ
ถ้า tariff ยังอยู่ในตลาดเนี่ยเรียกได้ว่ายุโรปมีความเสี่ยงมากกว่าประเทศอื่นๆ
อา
คือถ้าดูจากกราฟเนี่ยแท่งสีแดงก็คือ การเติบโตของเศรษฐกิจปีนี้
อืม
ที่นักวิเคราะห์ประมาณไว้เมื่อกลางปีที่แล้ว
ครับ
เส้นสีเขียวเนี่ยคือที่นักวิเคราะห์ประมาณไว้ล่าสุด
จะสังเกตว่ามันลดลง
มันลดลงทั้งหมด
อืมแต่
เพราะว่า tariff เนี่ยมันไม่ได้ช่วยเศรษฐกิจแน่นอนแต่ว่าถ้าเราดูดีๆเนี่ย
อ่า
ทั่วโลกนักวิเคราะห์ประมาณไว้กลางปีที่แล้ว 3% ตอนนี้เหลือ
ครับ
2.7 ลดลงเท่าไหร่ 0.3
อา 0.3 ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะไม่ได้มากมายขนาดนั้น
ใช่ ดูอินเดีย
อา
6.8 ลดลงเหลือ 6.3 แต่ถ้ามาดูยุโรปเนี่ย
ครับ เอาเรื่องเอาเรื่องนะ
1.4 ตอนนี้เหลือ 0.8 เกือบครึ่งก็อย่างที่ได้บอกไปเพราะว่าเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยพึ่งพิงตัวภาคการผลิตกับภาคส่งออกค่อนข้างเยอะแล้วไม่ใช่แค่นั้น
เกือบครึ่งอะ ครับ อืม ครับ
ถ้าเราจำมาได้เนี่ยทรัมป์เขาออกภาษีเนี่ยมีสองมุม
สองมีหลายกลุ่มหลายอะไรหลายอืม
หลายกลุ่มหลายนั่นมากอันแรกด้านแรกคือด้านระหว่างประเทศ
ครับ
10% ทุกประเทศ reciprocal
ที่แบบเป็น overall ทั่วไป
ก็ว่าไปอีกด้านหนึ่งเป็นเฉพาะสินค้า
รถยนต์
รถยนต์อลูมิเนียม ยา อันนี้
ยุโรป
เป็นสินค้ายุโรปทั้งนั้นเลย
รับไปเต็มๆครับ
รับเต็มๆเพราะฉะนั้นเรามองว่าไอ้ถึงมันมีข้อดีนะแต่ว่าระยะข้างหน้าเนี่ยความผันผวนด้านเศรษฐกิจและตลาดหุ้นเนี่ย ยังสูงอยู่
ครับโอเคค่อนข้างชัดเจนสำหรับยุโรปก็ มุมมองการลงทุนเนี่ยโอเคเรายังคิดว่า ECB อาจจะลดได้อีกหนึ่งครั้งแต่ว่าเนื่องด้วยผลกระทบต่อ tariff เนี่ยมันอาจจะมากกว่าเพื่อนจริงๆเนาะเรายังคิดว่าเอ้ย ยังไม่ได้เป็นมุมมองเชิงบวกกับยุโรปตอนนี้ดีกว่าส่วนอีกประเด็นพี่นาที
ใช่
ครับ
สุดท้าย RBI
ครับ
ธนาคารกลางอินเดียลดดอกเบี้ยครับพี่นาทีแต่อันนี้เซอร์ไพรส์ตลาด
ใช่ๆเซอร์ไพรส์ตลาด
เมื่อกี้ยุโรปตามคาดนะแต่อันนี้เซอร์ไพรส์ลดไป
ตามคาด
0.5% ตลาดคาดว่าลดแค่
0.25 ใช่ครับ
0.25 พี่นาที
โอเค
คอมเมนต์ตรงนี้หน่อย
ก็ธนาคารกลางอินเดียนะครับหรือว่า RBI เนี่ยรอบนี้เนี่ยเป็นการลดครั้งที่3ในปี 2025 นะครับแล้วก็ต้องเรียนว่ามันเป็นการลดมากที่สุดนับตั้งแต่เกิดโควิด -19
เห็นว่ากราฟมันชันลงมาเนาะ
ให้ดูที่ภาพนี้นะครับถ้าไปเทียบกับ ECB ภาพก่อนหน้านี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า RBI เนี่ยเริ่มลด แต่ครั้งนี้ลดมากกว่าที่คาดคือถ้าเปรียบเป็นบันไดเนี่ยก้าวนี่ก็ค่อนข้างจะชันนิดนึงนะครับ
ชัน ลงเร็ว
ใช่ครับแล้วก็มี keyword เหมือนกันครับเปลี่ยนคำว่า
อ่ะ
accommodative เป็น to neutral เหมือนกันลักษณะเดียวกัน
มาอีกแล้วเหมือนเมื่อกี้ที่พี่นาทีพูดไว้
ใช่ครับแต่ว่าmessage ตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้นสำหรับอินเดียนะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับ ตัวบริษัทจดทะเบียนของทางอินเดียตอนนี้ประเมินว่าอย่างไรบ้างนะครับ
ก็บริษัทกำไรของบริษัทจดทะเบียนของอินเดียเนี่ยได้รับการกดดันมาตลอดในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าปลายปีที่แล้วเนี่ยนายกรัฐมนตรีของเขาบอกว่าจะลดการกระตุ้นนโยบายการคลัง
อืม อืม
ทำให้ตลาดเนี่ยไป price in ข่าวร้ายนั้นไปพอสมควรแต่พอมาถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เศรษฐกิจดูมีมุมมองที่ดีขึ้น
อืม
เมื่อกี้เราพูดเรื่องการลดดอกเบี้ยของ2 region เนาะยุโรปกับอินเดียมันลดเหมือนกันแต่
ครับ อา
implication มันต่างกันนะ
อา
เพราะว่าตัวยุโรปเนี่ย
เล่ามาเลยพี่
ตลาดคาดว่าจะลด 0.25 อยู่แล้ว
0.25 แล้วก็ลด 0.25 จริงๆ
ลด 0.25 ก็เรียกได้ว่าเสมอตัว
เสมอตัวตลาด price in ไปแล้ว
แต่อินเดียเนี่ย ตลาดคาดว่าจะลด 0.25 แต่ลด 0.5 อันนี้เรียกได้ว่าเป็นข่าวดี
ครับ 0.5 ครับ
นะแล้วนอกจากนี้เนี่ย เรามองว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนในอินเดียมีแนวโน้มจะ ได้รับการปรับเพิ่มขึ้นและในระยะถัดไป
อืมเป็นเทรนด์ขาขึ้น
เพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะได้การกระตุ้นจากนโยบายการเงินเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออินเดียเนี่ยได้เปรียบด้านสงครามการค้า
เมื่อกี้เราเห็นกราฟที่พี่พัดโชว์ไปแล้วเนาะ
เมื่อกี้ ใช่อันนั้นดูง่ายๆเห็นว่ายุโรปเสียเปรียบอินเดียได้เปรียบแต่มีอีก
อืม อืม มีอีก
เรียกได้ว่า2เรื่องที่เรียกได้ว่านักลงทุนอาจจะ มองข้ามไป
ครับเรื่องอะไรบ้างพี่
อินเดียเนี่ย Export โดนทั่วโลก Export คือการส่งออกเนาะการส่งออกโดนอยู่แล้วใครส่งออกโดนหมด
ครับ แน่นอนสงครามการค้าไม่ดีกับใคร
แต่อย่าลืมว่าการส่งออกเนี่ยมีส่งออก2อย่าง ส่งออก goods คือสินค้า
ครับ
กับส่งออก service คือบริการ
อือฮึ
ส่งออกที่โดนจาก tariff รอบนี้คือ goods
สินค้า
สินค้า แต่อินเดียเนี่ยส่งออก 100% ครับเนี่ยเป็นสินค้าแค่ 60 อีก 40 ส่งออกบริการ
อ๋อ
อืม
ครับ
ส่งออกเรื่อง IT Consult ส่งออกเรื่อง
อา
Call center
Business Consult เพราะฉะนั้นส่วนนี้ไม่โดน
อืม
รอด แล้วก็อีกมุมหนึ่งที่อินเดียน่าจะได้ก็คือ tariff รอบนี้แล้วเนี่ย จะเห็นว่าทุกคนปรับตัว จีนไม่ส่งตรงและจีนส่งผ่านเวียดนาม
อืม อา
แต่รอบนี้เนี่ยชัดเจนว่าเวียดนามเนี่ย
เวียดนามโดนหนัก
เรียบร้อย
<chuckles>
คือสหรัฐเขาก็รู้แหละ
ใช่ เขาก็หนีไปเวียดนามกัน
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเวียดนามโดนแล้วเนี่ยรอบนี้จะส่งออกไปเวียดนามก็อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดี
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอินเดียเนี่ยก็เป็นแคนดิเดตที่เรียกได้ว่าน่าจะได้รับประโยชน์จากการ
อา คือสรุปว่าคือนอกจากจะโดนผลกระทบน้อยแล้วเนี่ยอาจจะได้รับประโยชน์อีกหนึ่งทอดจาก
relocation
relocation การย้ายฐานการผลิตด้วยแล้วมุมมองการลงทุนกับหุ้นอินเดียล่ะพี่
ใช่ใช่ใช่ ก็อินเดียตอนนี้เรา slightly positive เนาะ
อ้าวแปลว่าสหรัฐพี่เมื่อกี้ neutral ยุโรปพี่ neutral K WEALTH เราอินเดียเรา
ใช่
slightly positive แล้วอ่ะ
ใช่ แปลว่าถ้ายังไม่มีน้ำหนักในการลงทุนหุ้นอินเดียสามารถ
ซื้อได้นะ
ซื้อได้แต่ว่า
โอเค
ก็อย่ามีสัดส่วนเกิน 20% เพราะว่าถึงแม้เราจะมั่นใจเราจะวิเคราะห์กันมาอย่างดีเนี่ยแต่อย่าลืมว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ความผันผวนค่อนข้าง
อาครับ
ผันผวนมันน่าจะสูง
สูง
อืมแล้วก็คาดเดายาก
อืม
ใช่
จริงๆเนาะ
อย่าลืมว่าคุณทรัมป์ยังอยู่ในตำแหน่งต่อ <chuckles>
อืม โอเคก็ถ้าฟังแล้วเอ้ยนักลงทุนสนใจผู้ชมสนใจในอินเดียนี่เรามีกองอะไรแนะนำบ้าง เลือกเป็นกองทุนมาเลยพี่
ก็ ตอนนี้เราแนะนำตัว K India เป็นกอง Active Fund ของกสิกร Asset ถ้านักลงทุนสนใจเนี่ยก็สามารถอ่านข้อมูล Fact Sheet เราแปะไว้ในคอมเมนต์ได้
ครับ ครบถ้วนสำหรับทั้ง3 มุมมองการลงทุนแล้วก็3ประเด็นร้อนเนอะครับผมก็สรุปสั้นๆอีกครั้งฝั่งสหรัฐเนี่ยเรายังมองคำแนะนำการลงทุนค่อนข้างเป็นกลาง
ครับ
ยุโรปเราก็ยังเป็นกลางเนอะน่าจะโดนผลกระทบจากสงครามการค้าแต่ฝั่งอินเดียเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าผลกระทบของสงครามการค้าเนี่ย
ยุโรปก็เป็นกลาง จำกัด
น้อยกว่าเพื่อนแล้วอาจจะได้รับอานิสงส์จากประเทศอื่นๆที่โดนผลกระทบไปด้วยขอบคุณวิพัฒน์ขอบคุณพี่อาทีมากเลยก็ก่อนลาไปผม
ครับ ครับ
กล่าวกับคุณผู้ชมหน่อยว่าเมื่อทุกองค์ประกอบเชื่อมต่อกันนะครับผมความมั่งคั่งเนี่ยก็มีความชัดเจนมากขึ้นพบกับเรา วันจันทร์หน้าตอนเช้ากับทีม
ครับ
CIO Office K WEALTH ธนาคารกสิกรไทยนะครับผมสำหรับวันนี้รายการ Insider Edge ขออนุญาตลาไปก่อนครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ